พี่จูมาดูมาดูมาดู มาดู
เสื้อผ้าหลุดเลย
โอ้โหเอ้ยขอต่อย5 ทีก็ไม่ได้
อู้งานอะเราอะ
ทำงาน
งานการไม่เคยทำ
ไปทำงานทำงาน
เออ
นั่ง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 
เออ
นอนไป
อะไรเนี่ย
<laughs> นอนไป
มันเดินเองมันเดินเอง
หันไม่ได้ผมหันตัวไม่ได้
มาเดินมาแกได้เด็กเดิม ยิง
อะไรวะเนี่ย
มาสายท่าดีๆไม่ได้
มันลอยอย่างนั้น
สายท่ายากเยอะ
มาร์คมันตายท่ายากอะท่ากงตูด
กลมตูดไว้รอเธอ
ปลุกอย่าไปปลุกมันอีกหายยัง
เออ
ไม่หายเหรอถือปืนถือปืน ถือปืนได้ไหม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
เป็น
ว
กูจะไม่
ไงล่ะ
กูเห็นพี่จูลี่สร้างแล้วกูไม่กล้าสร้างบ้านหลังต่อไปเลย เรามีสถาปนิกแล้วอะ เราเป็นแรงงานเราชนชั้นแรงงานเราต้องตัดไม้
เออ
เสร็จแล้วบอกนะพี่ผมจะขนไม้ไป
รถสิ
ขยับรถอ๋อพี่จูนบอกให้ขยับรถ
ตรงไหมเนี่ย
ตัดไม้ตัดไม้ ตัดไม้
ติดอะไรอ่ะติดโอ๊ะ
คิดว่าติดต้นไม้พี่จูนคิดว่าติดต้นไม้
พี่ตัดไม้ให้พี่ตัดไม้ให้พี่ตัดไม้ให้ ไอ้หมาเรารถไปจอดมันยังดูมีระเบียบกว่าเรานะพี่ฟอง เราเล่น
มาร์คมาร์คอย่าลืมไปเติมน้ำมัน
<coughs>
เราไม่มีตังค์นี่หว่า
เราไม่มีตังค์เราต้องเอาเนื้อไปขายเราต้องไปล่าเนื้อแต่ก่อนอื่นเราต้องทำที่อยู่ให้ไก่ก่อนเดี๋ยวไก่ตาย
ไม่ไปล่าเนื้อ
เอ้ยมันไม่มีบอกเหรอว่าตรงไหนฉากตรงไหนไม่ฉากเนี่ย
พี่จูลี่ทำไมมันเริ่มโค้งแล้วพี่จูลี่
เอ้ยดีไซน์ดีไซน์
อ๋ออันนี้ดีไซน์นะดีไซน์
อ๋อดีไซน์คนหน้ามน
อ๋อถ้าเป็นดีโคนนี่จะเป็นมันจะเหนียวเหนียวหน่อยถ้าดีไซน์มันจะหยาบกร้าน
ใช่
เฮ้ยพี่ก้อยอย่าตัดต้นไม้แถวบ้านหมดดิ
เอามันจะได้โล่งๆไงจะได้ทำอย่างอื่น
เดี๋ยวมันไม่ดูเขียวขจีมันจะกลายเป็นป่ารก เอ้ยมันจะกลายเป็นป่าแห้งแล้งพี่ไปต่อคิวไปต่อคิว
ไอ้มา ร์คอู้พี่ฟองไอ้มาร์คอู้
เนี่ยผมกำลังจะแบกไปให้พี่จูน
ไอ้มาร์คอย่าเพิ่งใส่เดี๋ยวเขาลบ
โอเคโอเคโอเค
ทำไม
วาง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 
สถาปนิกกูมันเบี้ยวของกูอีกมัน เป็นดีไซน์เหรอ
ทำไมมันไม่ตรงกันอ่ะ
เป็นดีไซน์เหรอพี่จูลี่
ประตูพี่จูลี่ประตูไปไหนอะ
มันเบี้ยวปะเนี่ย
ทำไมมันไม่เท่ากันนะพี่จูน
พี่จอนส่งอะไรเนี่ยส่งเรือดำน้ำเหรอ
ส่งเรือลูกตู
เดี๋ยว
ลุงตู่ภพธรอ่ะลุงตู่ภพธรอ่ะลุงตู่ภพธรไปซื้อเรือยอชต์มา
<coughs> ตื่อตือ ตื่อตือไอ้มาร์กูไอ้มาร์กู
มาโคตรอู้เลยพี่ตอนนี้
อะ
ใช่ไอ้มาร์กู
มาคุณไม่ทำงานทำการเลยในขณะที่เรากำลังขนไม้ตัด
ใช่มาร์คไม่ทำงานทำงานใช่เรากำลังถึงไม้แบบมาร์คก็แบบตีเนียนแบบว่าเฮ้ยไปอยู่กับพี่จูลี่อะไรเงี้ย
เออโคตรหนัก เออใช่ใช่ใช่เขาโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้เราโคตรเหนื่อยเลย
เออใช่ใช่ใช่ <laughs>
เสียงอะไรมัน
ต่อแถว
เออประตูสร้างไงวะ
ต่อแถว ประตูมันอ่ะ
เว้นเกตพี่ มันอยู่ข้างล่างรั้วพี่
พี่ว่าถ้าเรารวยอ่ะเราไปซื้อเครื่องตัดไม้มาเพิ่มนะ
เออ
ไอ้หมามันแตกคิว
ถ้านะ พี่มาเป็นแจคิว
ไม่วางสักทีอ่ะโอ้โห
ไอ้มาเป็นแจคิว
ก็พี่กดแล้วอ่ะกดแล้วอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
โอ้ยมานิสัยโคตรไม่ดีเลยพี่
ฮะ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 
พี่จูลี่มีอะไรให้ช่วยไหม
แล้วตอนแรกมันก็ตรงอยู่ทำไมมันเอียงวะเนี่ย
<coughs>
มันเริ่มจากตรงไหน
มันเริ่มจากตรงต้นไม้แล้ว
ผมบอกแล้วมันกราบไม่ได้พี่จูลี่มันกราบไม่ได้
เปิดเครื่องก่อนมาร์ค
ผมว่าทำไปเหอะ ทำไปเหอะ
ที่มันเหมือนมันจะ snap ให้เลยอ่ะ
แสดงให้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่อ้าว
แต่เวลาหมุนมุมฉากอะมันไม่ฉากให้อะ
อ๋อมันต้องเล็งกะดีๆ
นี่มัน snap ใช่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 
รบกวนแหละอย่ายาวมากเอาไว้เป็นทางขับรถบ้าง
เฮ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้เอาถึงแค่นี้เอาถึงแค่นี้เออ
มันเป็นดีไซน์ใช่ไหม
อันนี้มันใหญ่ไป อ๋อทำแนวนอนเหรอเดี๋ยวเราจะขับรถไม่ได้นะ
ลบ
นี่ เออเอียงนิดนึงว่ะ
ว้าว ใช่เอาไว้แบบเป็นทางขับรถผ่านขับรถผ่านเดี๋ยวพี่ไปลากกวางรอนะ เอารถไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวลงพี่ฟองตัดไม้ไปเราต้องสามัคคีคือพลัง เดี๋ยวพี่เอาอาหารไปให้ไก่ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไก่ตายไก่จ๋า ได้ยินไหมว่า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เป็นเสียงของคนร้องไห้
น้ำมันมันหมดทำไงด
น้ำมันหีมดเอาไปเติมเอาไปเติมตังเราเหลืออยู่90 บาทเนี่ย
ทำไมตรงนี้มันไม่ snap แล้วอ่ะพี่จูน
ตังเราเหลือตั้ง90 บาทเนี่ย สถาปนิก2คนมันจะเอาตัวรอดได้ไหม
พี่ดูน้ำมันดิ
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
พี่จูนมันเลยไปแล้วพี่จูน
<laughs> ยังไม่เลยได้อีกช่องหนึ่งได้อีกช่องหนึ่ง
เนี่ย
ใส่นี่ดิใส่ประตูใส่ประตูใส่ประตูได้ไหม
เออมันมีคนบังอ่ะมันวางไม่ได้อ่ะ
ใช่เหรอ
ลบ เอาศพไปที่อื่นด้วยเอาศพไปที่อื่นด้วย
เกะกะ เกะกะ มันเกะกะจังเลยล่ะ หัวหลุนๆน่ายิงมากเลย ใส่ประตูด้วยพี่จูลี่ใส่ประตูด้วย มันเดินเองมันเดินเอง มันเดินเอง มันเดินเองช่วยด้วยจะเข้าป่าแล้ว
นี่กดหยิบมือ เฮ้ยพี่ไอ้มาร์คมันไปอะไรจะฆ่าพี่แล้ว
มันเดิน
ไอ้มาร์คมันจะไม่ยิงพี่แล้ว
มันเดินเอง มันเดินเอง
เออหนูจัดการให้หนูจัดการให้หนูช่วยทุกคนหนูช่วย
พี่จูลี่บอกมึงมาช่วยกูก่อนมา
เออ
ทำไมมันเดินเองอ่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย
มันเดินเองอ่ะมัน
พี่กดไปหยิบมือกดไปหยิบมือกดไปหยิบมือ
ไม่หายแถลงนะ
กดตัดต้นไม้ก็ได้กดตัดต้นไม้
เอาไม้มาใส่โว้ย
มันไม่หายมันเดินเองมันเดิน
อะไร
อ่ะพี่
เอง
กันเนี่ย
อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆนะ
อะไรกันเนี่ย
พี่ไปขับรถได้ไหมขับรถได้ไหม ไปขับรถได้ไหม
<laughs>
มันเดินเอง ใส่กระสุนได้ไหม ดู ไม่ได้กดอะไรเลย
พี่จูลี่มันหยิบสามแผ่นได้นะ
ยังไงอะ
รบกวนละ
กดหยิบรัวๆสามแผ่นอ่ะ
รบกวนละช่วยกูด้วยกูเดินไปไกลแล้วเนี่ย
อ๋อได้สามเหรออู้ดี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 
รบกวนละช่วย
สักช่องไหมพี่จูน
กูก่อน
ฮะ
สถานีไหม
มันเดินไม่หยุดเลย
เห็นมันมีที่ว่างตรงนี้อยู่ไง
มันเดินไม่หยุดตัดต้นไม้ได้ไหม
เอาไว้บ้านไก่ด้วยนะ
ตัดต้นไม้ไม่ได้
ช่วยพี่ก้องก่อนกู้ศพก่อน
เดี๋ยวพี่ไปนอนได้ไหมพี่ไปนอนได้ไหม
ไปพี่ไปนอนพี่ไปนอน
นอนมันจะหายไหมอ่ะ ฮึบ เฮ้ยนอนหายว่ะ อย่าขี้เกียจบักอย่า
อ๋อหนูนึกว่าไม่หายหนูนึกว่าไม่หายจะช่วย
เออหยิบผิด
พี่จุลี่
<laughs>
ที่ตัดไม้มันก็ต้องใหญ่
ไม่นะ
พี่ต้องหันให้มันถูกด้านด้วย เอาแต่
เอาพี่จูนเดี๋ยวต้องเอาข้างในออกก่อนไอ้มาร์คมันทำขยายเพิ่มไปอ่ะมาทำด้านนี้ก่อน
เอ้า อ๋อโอเค
มันถือได้กี่อันน่ะ3 อันเหรอ
สาม
โอเค เฮ้ยอันนี้ประตูเสร็จแล้วเหรอ ว้าว
ใช่
แล้วไอเอาอันไหนเนี่ยอันไหนเนี่ย
ไม่พี่มาทำฝั่งนี้ก่อน
อ๋ออันนี้ยังไม่เสร็จเหรอ
เดี๋ยวแหละเดี๋ยวแหละ เดี๋ยวแหละ
เฮ้ยมันน่าจะเป็นเพียงไม่กี่เกมที่เราสามัคคีกันอะ
save ก่อน save ก่อน
นั่นเดะ
มา save ก่อนขอ save ก่อน เดี๋ยวไฟดับไฟตกเน็ตหลุด Save ป้า save วิ่ง save วิ่ง เฮ้ยข้อไก่เรา
คือ เฮ้ยน้ำมันยังเหลือน้ำมัน
ไม้หมด
ยังเหลือ
เอาหมดแล้วเหรอ พี่ฟอ
<chuckles> เดี๋ยวไปหาไม้ก่อน
<chuckles>
เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันมาให้
ใส่น้ำมันใส่น้ำมันใส่นี่ไงพี่ใส่ไปก่อนใส่
แต่มันใส่ยังไงอ่ะ เหมือนมันมักอ่ะมันไม่เจอมันต้องวางก่อน
อ่า ตัดต้นไม้ห่างๆกันหน่อยทุกคนเดี๋ยวป่าเกลี้ยง
โอเค
<laughs>
เดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันมาให้
พี่เอารถขาวไปพี่เอารถขาวไปไปเติมน้ำมันมาด้วย
ทำไมอ่ะ เติมน้ำมันรถขาวเหรอ
รถขาวอ่ะ ใช่
พี่จู
พี่จู
พี่ว่าให้มันเป็นโรงตัดไม้แบบเดิมนั่นแหละดีแล้วมากลางๆหยิบๆอยู่เนี่ย
เพราะเรายังมีความหวัง
<chuckles> ตามบายเลย
ต้องเปิดเครื่องก่อนต้องเปิดเครื่องแล้วก็วาง
ไปแล้วนะไปแล้วนะครับไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อนนะครับ เติมน้ำมันก่อนว่าแต่โอ้โหโอ้โหไหนบอกว่ามันขับง่ายวะ
ไอ้มาร์ค
ไหนบอกว่ามันขับง่ายวะโอ้โห
ไปหาล่าเนื้อดีกว่า
General Gas Station โอเค บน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 
แล้วทำไมผู้หญิงกลายมาเป็นใช้แรงงานแบบขนไม้วะพี่จูน
นี่บนนี่บน
ดูกล้ามพี่ดิ
กำบึกแล้วเนี่ย
ไอ้กระติกเนื้ออยู่ไหนพี่ฟองผมเอาเนื้อไปขายให้
โอ้ยอยู่กับรถพี่เนี่ย
อยู่ใน
อยู่บนรถ
โอ้ไปแล้ว
ไปล่ามาก่อนไปล่าขนวางไว้บนอันนี้ก่อนบนท้ายรถคันสีชมพูก่อน ดิบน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  เฮ้ยเจอแล้ว ดิบน เดี๋ยวเนื้อกวางเหลือเยอะไหม
ในกล่องมันมีอยู่8 ชิ้นมั้ง
อุ้ย 10 กว่าอันเลย
สิบแล้ว
อ๋อเหรอ
10 กว่าเลย
ใช่
ได้สัก100ไหม
ให้พี่แวะขายไหม
ได้
ขายเลย
ขายแล้วซื้อกระติกมาอีกไหมแบบเราล่าทีเดียวเรากะเอารวยเลยอะไรเงี้ย
แต่เราจะเจอกวางหรือเปล่า
ล่าทั้งวันทั้งคืน
อืม
บ้านไก่อันไหนที่มันไม่ต้องใช้เหล็กวะ
ไม่ไม่น่ามีนะ
อันโง่ๆนะอันเล็กอ่ะอันเล็กโง่ๆอ่ะพี่จุลี่
อันแรกใช่ไหม
ใช่ผมว่าเอาอันใหญ่ไปเลยก็ได้นะเหล็กเท่าไหร่นะโอ้35 อันเราต้องมีตังค์500เลยนะ
ผ้าก็ม
อันีนี้ดีอันนี้ดีไอ้ big อ่ะไอ้ big ธรรมดาน่ะไม่ต้องเป็นพรีเมียม
โอเคเดี๋ยวเอาวางพริกไว้ให้
เฮ้ย
ไอ้ big อ่ะมันจะแยกไข่ให้เราอ่ะสบายไอ้ big อ่ะแต่ว่ามันเก็บไก่ได้กี่ตัว20
อ๋อ
ตัวเหมือนกันใช่ไหม
20เหมือนกัน
แต่ว่ามันเก็บขี้ยากหน่อยบิ๊กอะ
มันจะเก็บขี้ยากนิดนึง ก็แล้วแต่ ปรึกษากันดู
เฮ้ยแต่ว่ามีเดียมอะไรนี่เรายังไม่เคยเล่นเลยเนาะ
ให้ดี
เอาบิ๊ก
ขาย
เทียบได้
ก็ได้นะ
ร้านไหนนะ
8 ตัว
General
เบิก
บิ๊กก็ได้พี่จูน
ขายเนื้อกวางขายเนื้อกวาง เฮ้ยเรามาถูกทางปะวะแมปมันเปลี่ยนไปแล้วจำไม่ได้อ่ะทางที่ดีคือทางลัดแล้วกัน
พี่จูนเหลือพื้นที่ด้านข้าง
เราต้องไปทางลัด
ด้านข้างโอเคได้อยู่พื้นที่ด้านข้าง
ว้าว
วางไม่ตรงด้วยแหละ
ไปทางลัด
เออเดี๋ยวฟองตัดต้นไม้ให้
โน
ต้องวิ่งไปไกลๆแล้วแหละ
โหแบบพื้นที่เรากว้างแบบสุดลูกหูลูก
รถยกล้อที่แท้ทู ถอยก่อนปอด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 แน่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 ขวาขวา ซ้าย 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 กูเป็นนักขับรถผ่านผลหรือยังไงวะนะ ถึงแล้วถึงแล้วฮึบ ขายเนื้อ ปึ๊บ
ทำไมเราถึงกลายเป็นชนชั้นแรงงานแบบสุดๆไปเลยพี่จูน
โซ่เป็นกำลังใจให้
<chuckles> กล้ามแบบ
เอ้าทำไมมันมีกระสุนด้วยล่ะกระสุนเรายังไม่เก็บ
มันมีรถเข็นใส่ไม้ไหมเนี่ย
ไม่
พี่ผมเจอหมี
หมีมันกัดรีบยิงมัน
ฆ่ามัน
หมีมันจะได้เนื้อเยอะ ขายอะไรวะเมื่อกี้
เราระวังหมาด้วยนะ
เฮ้ยไปกดขายอะไรผิดปะเนี่ยไม่ผิดนะ ไม่ผิดใช่ไหมเอากระสุนอีกไหมเดี๋ยวซื้อให้เอากระสุนอีกไหมกระสุนเหลือเยอะไหม
เราเป็นผู้หญิงทำไมเราสอง
เหลือ40กว่านัดเลย
แทนที่เราจะได้แบบทำกับข้าว
ใช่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 
ทำงานไปอย่าวู
ให้อาหารไก่เก็บไข่สบายสบาย
ใช่
เอ้าพี่ขายกล่องเหรอ
เฮ้ย
พี่ขายยันกล่องใส่เนื้อเลย
แล้วมันได้ราคาเดิม
ไม่ขาดทุนล่ะ
อะไรของเขาวะ
คือมันต้องเอาออกมาจากถังก่อนเหรอ หรือว่าเราขาย
มันมีให้ติ๊กนี่ว่าเราไม่ขายกล่องไม่ใช่หรอ
แม่งกล่อง90กว่าบาท
ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อมา90กว่าบาท
ขายได้
ไม่รู้ ซื้อใหม่ก็ได้วะ โอเค ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่หนทางแห่งความรวยนะฮะเราเหลือตังค์อยู่18 บาท
โอ้โหซื้อกล่องหายไป300ขายเนื้อไม่เท่าไหร่วะ ปวดหัวเลย
เราจะรวยแล้ว
ท้อแท้ไงก็ไม่รู้
ย่อยยับอ่ะ
พอซื้อมา90 บาทขายได้40 บาท ไอ้กล่อง กำไรเน้นๆเอาวางก่อนวางก่อน แรน
พี่เราต้องการ material
Metal คืออะไรอะเหล็ก
เรา
เม
เป้า
ต้องการเหล
ทัลเหล็ก
metal
็ก
เฮ้ยแต่จริงๆนะหินมันน่าจะขุดได้เลยนะเนี่ยมันเหมือนแบบมันทำออกมาหรือว่ามันต้องรอแผ่นหน้าหรือเปล่า
น่าจะรอ patch แต่เพราะมันเป็น beta อยู่อะเนี่ย
เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบงอกออกมาเหมือนกะให้เราขุดเลยอ่ะเหมือนหิน
เออ
ใน ARK เลยอ่ะ
ใช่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 
มาพี่กลับมาแล้วมาเจ้าถังใช่ไหม
เออรีบๆกลับมา
ผมอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมอยู่บ่อน้ำอ่ะ
บ่อน้ำไหนวะ
บ่อน้ำใหญ่ๆในแผนที่อ่ะ
เนี่ยถอยปอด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  มาแล้วกลับ
นอนเลยได้ไหม
ไม่ได้
รู้สึกเหนื่อย
นอนมันต้องหกต้องอะไรนะต้อง2 ทุ่มมะ
ใช่
เหนื่อยแล้วเนี่ย
โหพี่จุลี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหนื่อยไม่ได้
เออ
นี่ผมอุตส่าห์
ฟอง
ขับรถมาเนี่ย
พี่จูน เราคว
พี่ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
รยกนิ้วกลางให้กับคนที่พูดจริงๆเลย
เราไม่ได้ทำอะไรใช่ไหมที่ผ่านมา
นั่นสิ
เออใช่ไหมมาร์คเราเหนื่อยสุดแล้วใช่ไหม
ใช่
แบกไม้หลังหักแล้วเนี่ย
แต่กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปล่ากวางกันดีกว่าเราถือไปได้ไหมไอเนี่ยไอถังเนี่ยถือถังไปคนละอัน
ได้
ถือถังไปคนละอันแล้วแยกย้ายกันล่ากวางเลยไหม
ได้
เราจะได้แบบรวยเร็วๆโงโงโง
แต่ถ้าล่ากวางบ่อยมันก็จะไม่ค่อยมีมา
ใช่มันจะไม่เกิดมันต้องรอมันเกิดก่อน
เจอหมีเป็นร้อยเลยตรงผมอ่ะ
เฮ้ยฆ่าเลยมาร์ค
มาฆ่าน่ะจำได้ไหมน่ะ ไม่ใช่ค่ะ
โอ้เนื้อชิ้นเบ้อเร่อเลย
ถ้าทิ้งไว้แล้วลืมนะ
มาร์ค
กระบะเต็มพี่กระบะเต็ม
เอามาตั้งไว้กลางถนน เดี๋ยวขับไปขับมาก็เจอเอง
เอามาตั้งไว้กลางถนนน่ะ สวัสดี สวัสดีพี่จุลี่
ไปเลยไอ้คนขายถัง
เฮ้ย พี่จุลี่ว
กะจะกำไรขาดทุนพ้นเลย
างกลับด้านมานะ
ถูกแล้วนี่
เอาอาหารให้ไก่ก่อน
ใช่ปะวะ
ไก่จ๋า
อ๋อนี่ไงประตูอยู่นี่ถูกแล้ว
ไก่อยู่ไหนวะอ๋อไก่อยู่ฝั่งนี้
ใส่ไม้ก่อนไม้ล้น
ไก่จ๋า
ที่ต้องขับรถมาหาผมแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
แบกเนื้อกลับไปไม่ได้
ไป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 ล่าเนื้อล่าเนื้อ
เดี๋ยวใส่บ้านก่อนนะ
พี่จุลี่
ไม้มันเยอะ
เอาเหล็กมาด้วย
ผมอยากจะมอบหมายงานผมคือหัวหน้านักธุรกิจ
เออ
พี่จุลี่ทำคอก
แล้วดูพี่จูลี่ทำ
หมูให้หน่อย อันนี้คอกไก่ใหญ่เท่านี้คอกหมูต้องใหญ่กว่านี้ประมาณ3 เท่า
แล้วเราเอาคอกหมูกับคอกไก่รวมอยู่ในคอกเดียวกันได้ไหม
ได้ปะวะ
ใช่
น่าจะได้นะ เลี้ยงแบบ
แต่คอก
เราจะเลี้ยงแบบแออัดเหรอ
แต่คอกหมูมันมี
เฮ้ยไม่ได้ไก่มันจะจิกหมูตายหนูลืมแล้วเหรอ
รั้วให้แล้ว
ไก่จิก
อ๋อ
หมูตายหมูตายบนผักอก
ใช่ใช่ ไก่มันจะจิกหมูตายมันจะมี
ใช่เหรอ
เนี่ยบ้านหมูอ่ะที่มันเป็นมันจะมีฟาร์มใหญ่อ่ะพี่จูลี่ ฟาร์มใหญ่มันใช้อะไรบ้างวะมันไม่ได้เฮ้ยฟาร์มมันใช้อันนี้อย่างเดียวเลย ใช้ไม้อย่างเดียวเลยเนี่ยฟาร์มเริ่มตึ้มเนี่ย
ไม้หมดอีกแล้ว
ใครจะไปไอ้ล่าเนื้อด้วยไหม
เดี๋ยวไปแป๊บนึงนี่มันใกล้จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยแต่มันจะมืดแล้วนะเดี๋ยวค่อยไปพรุ่งนี้ดีกว่า
ใช่มันจะมืดแล้ว
ไปก็ต้องไปส่องกบ
มาช่วยกันตัดไม้ดีกว่า
ได้ครับได้ครับ
ขนไม้มา
ทำงานทำงานทำงาน
เหลืออีกไม่กี่อันก็ครบแล้วเนี่ย
หัวหน้ายังขายของผิดเลยนักธุรกิจเนี่ยลูกน้องนั่น
ไอ้หนวดเรืองแสงไปไกล
หนวดไม่ได้เรืองแสงเขาเรียกว่าหนวดดีมีออร่า ลงไป
ทำไมไม่เอารถไปเก็บในโรงรถอ่ะ
จอดนี่แหละ เดี๋ยวก็ไปละ
ๆใช้งานสะดวกดี
พี่ฟอง พี่ฟองแซงคิวอ่ะ
ขอบคุณนะที่บอกขอบคุณหนู
ถังน้ำมันยังอยู่ใช่ไหม
อ๋อ thank you thank you
Yeah, thank you.
เงี้ย เติมมันก่อนเติมมันก่อน ครับ
ครบแล้วเหลือแค่ metal
พอแล้วเหรอ
เหลือแค่ metal
พี่จูลี่เอา ใหญ่ๆเลย
เอา
เอาใหญ่ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ผมเคลียร์ตรงนี้ให้
เอา
เอาแบบ ใหญ่ๆเลยนะพี่
แล้วสรุปว่าไอ้ถังนี้มาทำอะไรได้บ้างอ่ะเราต้องสร้างบ่อน้ำด้วยไหมเนี่ยเราสามารถเอาถังไปเติมในบ่อน้ำได้ไหม
เออนี่ไงมันมีให้สร้างบ่อน้ำอยู่เนี่ยในที่สร้างเนี่ย
อยากรู้อ่ะ
แต่บ่อน้ำ ผมไม่โยกนะมึน บ่อ
ไม่ไอ้ถังเนี้ยมันน่าจะทำอย่างอื่นได้หลังจากที่มันหมดแล้วดิมันน่าจะเติมน้ำได้ปะวะ
ไอ้ถังอะไรอ่ะ
รถหนักเกินขับไม่ออก
ใหญ่ๆเลยพี่จุลี่ใหญ่แบบต่อไปด้านหลังเลยพี่จุลี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เออ แล้วเราจะสร้างบ้านเราไว้ไหนหรอ
เราจะเลี้ยงหมูสักล้านตัว
แล้วเราจะสร้างบ้านเราไว้ไหนหรอ
ทางบ้านเราโอ้ยเยอะแยะตัดต้นไม้ออกเดี๋ยวก็มีที่สร้างบ้านแล้ว
นั่นสิ
พี่ซื้อไปหมดแล้วป่าแถวเนี้ย
อืม
ไม่ค่อยจะรวยเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะรวยเท่าไหร่อ่ะนั้น พี่จุลี่จะต่อออกมาด้านข้างเหรอ สถาปนิกป่ะสถาปนิกมันมีเพิงหมายแหงนอยู่นะเพิงเนี่ยพี่จุลี่ เพิงแบบเนี้ย เนี่ย เพิงหมายแหงนมันน่าจะเอามาต่อกันอะ เนี่ยเพิงหมายแหงน ทำไมอันนี้มันวางไม่ได้วะอ๋อมันต้องเอามาต่อกัน
มัน
อ๋อ
มันเอาต่อกันนี่หว่า เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนจะได้วะ มันต้องมาต่ออ๋อมันต้องมาต่อฝั่งนี้อันนี้อันกลางเนี่ยเห็นไหมมันต่อมาเรื่อยๆได้อันนี้เอาไว้ให้หมูมันหลบฟงหลบฝนอะไรเงี้ย
เฮ้ย
อันนี้มันอันแรก อันนี้มันอันบนสุดน่าจะเป็น ด้านหลังปะด้านหน้า
แล้วจะกั้นรั้วไปยังทางทิศทางไหนอะพี่จูน
นั่นน่ะสิ
อันบนสุด
ถ้าพี่ก้องมันวางอย่างนั้นแล้ว
ไม่เอาให้ดูเฉยๆยกตัวอย่างไงยกตัวอย่างว่าแต่มันพังยังไงวะ พังไง
พี่รถบัสอ่ะ มันขับไม่ออกอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไอ้มา
สตาร์ทรถยางกด L
สตาร์ทแล้ว
กด R น้ำมันหมดหรือเปล่า
ไม่หมด
อ้าวชิปหายละ
มันอยู่นี่เราต้องไปกู้ศพมันนะเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ โอ้อยู่ในป่าเลยไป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 พี่ฟองไป แล้วทิ้งพี่จูลี่ไว้คนเดียวเลย ไม่เป็นไรพี่จูลี่ทำงานได้อยู่หรอกเนาะ รถมันขับได้แค่2คนอยู่ดีอะพี่จูลี่
ใช่
พี่จูลี่บอกดีแล้วแหละกูไม่มาเมา
พี่ทำไมกระจกรถเรามัน
เฮ้ย อะไร
ฝ้ามันขึ้นฝ้ามันขึ้น ดีโบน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  ไอ้มาร์คมันทำรถบัสอีกแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย สิว่าตลก
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง attempt z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง attempt z ครับผม